สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมูพรีเมียมนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักสวนครัวนะครับ เป็นหนานนะครับ บ่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ผักกาดนะครับ แล้วก็ข้างถั่วเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งข้างถั่วนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผักคะน้าเนาะพี่น้อง นี่ตรงนี้ เบี้ยผักคะน้าน้อยเนาะ ให้เบิ่งต้นถั่วกันนะครับ อันนี้จะบ่แม่นสวนผมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ จะเป็นสวนยายที่อยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าของสวนนะครับ รุ่นหย่ำหมากแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าลาวเฮ็ดไหวเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าบ่มีจักเส้นเลยพี่น้อง พุ้นนะ ลาวเอาหญ้าดีขนาดครับ อันนี้เป็นข้างถั่วเนาะพี่น้อง กะเพิ่นปลูกจักแปลงน้อยเนาะ ถั่ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแปลงเนาะพี่น้อง ถั่วหกแถวนะครับ งามคักพี่น้อง ต้นถั่วยายเนาะ เบิดมื้อเบิดเว็นละพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นกะ แนวแดดบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง หน้าหนาวนะครับ ก็เป็นช่วงฤดูปลูกผักนะครับ ผักสวนครัวนะครับ ผู้เฒ่าก็เข้ามาเล่นนำฮั้วนำสวนนะครับ นั่งหลกหญ้าไปเนาะ โอ้ คุณยายนั่งอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ นี่ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนเนาะพี่น้อง สองหนานนะครับ แล้วก็เป็นหนานนั่นนำ ก็บ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าน้ำท่วมสวนเนาะพี่น้อง น้ำท่วมสวนของผม น้ำเพิ่งลงนะครับ ก็เลยบ่ได้อัพคลิปอีหยังหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่าคาเก็บกวาดบ้านเนาะพี่น้อง ครับ อันนี้จะเป็นผักกาดนะครับ ผักกาด เอาไว้คั่นส้มผักเนาะพี่น้อง ตัวนี้ แซ่บปานหยังเนาะ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเนาะ อันนี้บ่รู้ว่าเป็นข้าวโพดพันธุ์ใดเนาะพี่น้อง ก็ยายลาวปลูกไว้นะครับ บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์สีขาวหรือสีเหลืองเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นผักกาดนะครับ โอ้ย งามคักพี่น้อง สิอ่อนนะครับ ผู้เฒ่าปลูกผักนะครับ เบิ่งในพี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวเนาะ ปุ๋ยแบบปุ๋ยคอกนะครับ บ่ได้อิหยังมากมายนะครับ ใส่ปุ๋ยกับปุ๋ยธรรมดานะครับ หญ้าก็บ่มีเนาะพี่น้อง งามคัก เป็นผักสวนครัวนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ไว้ปลูกขายหน้าร้านนะครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นเป็นร้านค้าปลูกขาย แล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นพวกผักบุ้งผักต่างๆ นะครับ พวกถั่วนะครับ ปลูกไว้เพื่อให้ลูกค้านะครับ ที่มากินก๋วยเตี๋ยวจะได้กินผักกับเนาะพี่น้องนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นถั่วเนาะ ก็สามารถกินกับก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ สิอ่อนนะครับ สิอ่อนผู้เฒ่าปลูกผักเนาะพี่น้อง งามนะครับ ถ้าผักใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็สิงามเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันยังเป็นเบี้ยเล็กอยู่พี่น้อง พวกคะน้า พวกต้นหอมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีนะครับ ผักชีอีสานบ้านเฮานะครับ นี่หอมๆ เลย ภาษาไทยก็จะเป็นผักชีลาวบ่พี่น้อง หอมคักพี่น้อง ชีลาวงามๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าถั่วติดหมากหรือผักงามนะครับ ผมจิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องสิอ่อนนะครับ เพราะว่ามันงามคักนะครับ ถั่วนี่ขนาดต้นน้อยยังงามขนาดนี้นะครับ ก็ผู้เฒ่าแล้วครับ ผู้เฒ่าปลูก ถือว่าสุดยอดคักพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าของสวนเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมบัวเนาะพี่น้อง ต้นหอมนะ นี่ต้นหอมนะครับ กำลังใหญ่เนาะ บักฮุ่งก็มีครับพี่น้อง บักฮุ่งอยู่ก๊อกน้ำเลยเนาะ ยายเราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนนั่งอยู่พู้น นี่พี่น้องเจ้าของสวนนะครับ ผู้เฒ่าพันแก่งนะครับ เฮ็ดเอาเบิดผู้เดียวแม่นบ่นี่อยู่นี่ 80 ปีว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งดูนี่ยังย่ำหมากอยู่นี่ เบิ่งเหยียดขานี่ เซาเมื่อยหาแต่ไปหดผักมาแม่นบ่นี่
บ้านผัก
80 ปี ใส่ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่เนาะ ดูเอาหญ้าคัก ปลูกผักหยังแด่
ผักบุ้ง ผักกาด
มีผักกาด
สลัด ผักอันนี้ละหว่านนี่นะ
ผักสลัดหว่านแล้ว โอ้ มันยังบ่ขึ้นเนาะ
มันกำลังออก
เออ พี่น้อง เบิ่งลาวหว่านผักสลัดไว้แต่ยังบ่ขึ้นเนาะ
บ้านใหม่อีกว่าห่วงกำลังแตกหั่นนะ
บ้านใหม่อีก
ที่ไหนว่าจะบ้านผือนะ
โอ้ ไปซื้อในมาข้ามอำเภอครับพี่น้อง ฟังเบิ่งดู <laughs> มาแต่บ้านผือนะครับ
บ้านผือพู้นนะจ๊ะ ไปอุดรแล้วก็เลยมาทางบ้านผือแล้วก็มาซื้อเอาอันอีก
บุญพี่น้อง หันไปเบิ่งดู สิอ่อนเนาะพี่น้อง สวนผักยายเนาะ ปลูกเอง ขายเอง กินเอง <laughs> แล้วก็นี่นะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนนี้ปิดนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ของลูกสาวนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มาให้ลูกค้ากินนะครับ ของลูกสาวนะครับ ยายเราก็ปลูกมันเฮ็ดนะครับ เมื่อยบ่เฮ็ดผู้เดียว
มันก็เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยครับ ก็เฮ็ด
เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ แล้วก็มาพักเนาะ
มานอนเล่นแล้วก็มีแฮง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากปลูกผักสวนครัวนะครับ ยังหนุ่มยังแน่น แพ้ยายเด้อพี่น้อง ยายเราแข็งแรงคัก <laughs> เฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะพี่น้อง หญ้าฮอดแต่บ่มีจักเม็ด อยู่ในสวนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ให้เป็นกำลังใจพี่น้องนะครับ อยากปลูกผักปลูกสวนนะครับ ก็เบิ่งคุณยายเป็นตัวอย่างเนาะพี่น้อง ก็สุดยอดคัก สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
เมื่อกี้เธอกูทั้งปลูก